Selamat datang apa kabar ซึ่งก็เป็นคำทักทายของชาวบรูไนดารุสลามที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์วันนี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ไปเริ่มกันที่ความก้าวหน้าทางการออกแบบแฟชั่นของอินโดนีเซียกันก่อนค่ะ3ดีไซเนอร์ชื่อดังของอินโดนีเซียประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนที่มีชนนับถือศาสนาอิสลามใหญ่ที่สุดของโลกสามารถนำผลงานอวดเวทีโลกอย่างนิวยอร์กแฟชั่นวีคได้โดยทั้ง 3 ได้แก่บาลีอาสมารา ดิอานเปลังกี และซัสเกียซุงกาได้นำแฟชั่นสตรีมุสลิมไปจัดแสดงได้อย่างน่าทึ่งทำให้เห็นได้ว่าชุดสตรีชาวมุสลิมสวมใส่ก็มีความสวยงามและเป็นแฟชั่นได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับผลงานของทั้ง3มีความแตกต่างกันโดยของซุงกาเน้นชุดที่มีผ้าคลุมยาวและเครื่องประดับขนาดใหญ่ที่ศีรษะขณะที่ผลงานของอาสมาราเน้นสี earth tone ไปจนถึงดำส่วนเปลังกีเน้นความหลากหลายของสีสันที่มีทั้งแดงน้ำเงินและทองเห็นได้ว่าแฟชั่นสตรีมุสลิมสามารถปรุงแต่งและทำให้ดูเลิศหรูอลังการได้นะคะ มาที่ข่าวสารอาเซียนในบ้านเรากันบ้างนะคะกระทรวงศึกษาธิการจัดกิจกรรมอาเซียนสัญจรภายใต้โครงการศึกษาไทยก้าวไกลสู่อาเซียนที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อมุ่งพัฒนานักเรียนและครูเป็นพลเมืองคุณภาพของอาเซียนและใช้ประโยชน์จากการรวมตัวกันของประชาคมอาเซียนในการสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเองชุมชนสังคมและประเทศโดยมีการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ในเชิงลึกการแข่งขันและประกวดทักษะทางวิชาการและทักษะที่จำเป็นจำนวน 6 กิจกรรมรวมทั้งการแสดงนิทรรศการซึ่งผู้ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันประชันทักษะระดับประเทศในวันที่ 23 มีนาคมนี้ผู้ชนะเลิศจะได้ทุนการศึกษา 700,000 บาทและเดินทางไปศึกษาดูงานในต่างประเทศด้วยค่ะ หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะต้องกล่าวคำว่า Berjumpa lagi ที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ